แดงสอยดาว แดงฝ่าไฟลามทุ่ง พุ่งท่วมฟ้า เผาวิมานอมาตยาทุกห้องหาว พระสุธาพลิกขึ้นแทนหน้าผาพราว เด็ดสอยดาวหล่นปนเกลื่อนกระจายดิน
ต้องป้องกันไม่ให้กองทัพทำร้ายประชาชน คนอย่างนั้นเนี่ยวันนี้มีใครขอบคุณมันมั่งหามันเจอไหมคนยิงเนี่ยพวกเราเคยรู้จักไหมหาเจอไหม ไม่รู้เลยใคร ต้องกราบตีนในคนยิงเนี่ย ถ้าจะพูดเนี่ยมีหมาที่ไหนเคยรู้จักมันมั่งเคยขอบคุณมันไหมผมไม่อยากจะบอกว่ามันกลับไปนอนที่สนามหลวงเหมือนเดิม คนจนที่นอนอยู่สนามหลวงคืนละ สองพัน คนมีใครเคยเห็นมันบ้างมันคือคนแก้ปัญหาชาติ
ดาวแห่งผู้ อภิชน หล่นร่วงหลุด หยุด เปล่งแสงสดใส ไปทั้งสิ้น ตกบัลลังก์ แตกจุติเถอะเทวิน หมอบสยบหน้าซบตีนราษฎร
แล้วนี่เป็นความต้องการของประชาชนแล้วใช่ไหมต้องการประชาชนเพื่อว่า มาต้องการการเปลี่ยนแปลงในระบบประชาธิปไตย ทำอะไรได้ ประชาชน ถ้าประชาชนไปเว้ยเว้ยมันก็ยัดข้อหา ล้มล้างสถาบัน โอ้โห สีแดงนี่กระดิกไม่ออกเลยเจอข้อหาล้มล้างสถาบันนี่กระดิกไม่ออกเลย
น่าอับอายอ่ะใช่ไหมน่าอับอาย
ก็ต้องสู้กันจะสู้ด้วยอะไรก็ว่าแต่
เสื้อแดงทั้งหมดเนี่ยให้ล้านคนหนึ่งอะ
โอ้ยนี่มันสลับกันมาแค่สามหมื่นก็อยู่แล้ว
ที่มา
มันสลับกันมา ก็นี่มันระดมแป๊บเดียวเห็นป่ะ มึงมาอีกโดนอีก มึงมาสู้กองทัพประชาชนได้ไง
เมื่อนั้นละ จะได้สร้างสรรไทยใหม่ สถาปนาประชารัฐพร้อมไพศาล ปราศจากกากซากเดนอวตารใครบริหารบ้านเมืองก็เจริญ